ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราทีวีเช้านี้นะครับ <coughs> เออ เลข เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อ่า ลาวทีวีวันที่สี่นะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดคือสองกับหกนะครับ อืม จับคู่ก็มี นี่ ชุดเจาะนะครับ <laughs> สองแปด สองสาม สองสี่ สองเจ็ด หกแปด หกสาม หกสี่ หกเจ็ด แปดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็สามสี่ สามเจ็ด นะครับ อืม ครับ เมื่อวานก็ แบตเตอรี่อ่อน <laughs> ก็เลยไม่ได้ลงคลิป ติดธุระด้วย ยังไงก็ขออภัยนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมจะติ๊กไว้ให้หน่อย ครับ อืม อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อืม เนี่ยครับ ครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ แล้วเดี๋ยว อ่า สายๆเรามาลุ้นกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ เฮงๆทุกท่านนะครับ